ตกเด้อพี่น้องฝนตกเด้อ จังหวัดสกลนครฝนตกเด้อน้ำท่วมแล้ว คนมีความสุขไหมตุ้มนี่กินข้าวพาฝนอยู่เด้มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เด้อกินข้าวเด้อ แก้วบองก็มีเด้อ แง่งแง่งขึ้นเด้อพี่น้องเด้อระวังน้ำท่วมน้ำล้นเด้อ เดี๋ยวจะลงไปเก็บของตลาดคุณดู ไปเก็บผ้าเร็วๆน้ำท่วมเย็นแล้วเร็วๆ ฝนตกหนักมากนะคะน้องมันปลาตอนสามเกิดอยู่นะคะ ตกมากเลยนะคะตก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 เด้อพี่น้องฝนตกเด้อ จังหวัดสกลนครฝนตกเด้อน้ำท่วมแล้ว คนมีความสุขไหมตุ้มนี่กินข้าวพาฝนอยู่เด้มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เด้อกินข้าวเด้อ แก้วบองก็มีเด้อ เดี๋ยวจะลงไปเก็บของตลาดคุณดู ไปเก็บผ้าเร็วๆน้ำท่วมเย็นแล้วเร็วๆ ฝนตกหนักมากนะคะน้องมันปลาตอนสามเกิดอยู่นะคะ ตกมากเลยนะคะตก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 
เดี๋ยวจะเข้าไปดูตลาดนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไปดูตลาด ตอนนี้วรดาก็จะเข้าไปดูตลาดนะคะ ว่าน้ำจะเข้าตลาดท่วมร้านไหมคะนะคะฝนตกแต่เช้าเลย เนี่ยมาอันนี้อ้อมมาด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ไม่ได้ใช้ไปด้านหน้านะคะ ฝั่งด้านหน้าเทศบาลที่วรดาเคยไปนะไปไม่ได้แล้วนะคะฝน ตอนนี้ก็เลยอ้อมมานะคะ อ้อมมาด้านหลังนะคะ เส้นหมูกระทะนะคะ อ้อมมาด้านหลังนะคะ เส้นหมูกระทะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าไป ช่วงบิ๊กซีเนาะ เข้าไปช่วงบิ๊กซี ค่ะ ไม่รู้เดี๋ยวแถวธนาคารกสิกรไทยที่วรดาเคยผ่านทุกวันไปไม่ได้แล้วค่ะรถติดแน่นเลย ตอนนี้เรามาช่วงบิ๊กซีนะคะ เท่าไหร่เดี๋ยวไป ดูก่อนเนาะ เส้นบิ๊กซี แล้วเราขอวิ่งเลนซ้ายเนาะ บางคันรถก็ต่ำก็ไปไม่ได้แล้ว ค่ะรถติดเป็นแถวเลยลูกหลานไปโรงเรียนน้องอองฟองพ่อออกไปส่งแล้วไปไม่ได้ เพราะว่าเป็นรถเก๋ง เป็นคอขวดแล้ว รถติดเยอะมากเลยนะคะ รถติด เออเขา รถ มันกำลังทางลุบๆๆๆออกมานะ บัดเฮาไหลลงมาแล้วเนาะน้ำมันก็ ไหลทอกันออกมาเบิ่งนี่ข่อยมาอยู่อันหลังบิ๊กซีที่ไปบ่ได้รถเป็นร้อยๆว่า บ่แล้วก็ลงมาบ่ได้เนาะฝนตกก็บ่ลงมา มาแล้วนะคะมาใกล้จะถึง ช่วงตลาดแล้วนะคะอันนี้เรามาด้านหลังของตลาดวรดานะคะตอนนี้นะคะ แถวเส้นบิ๊กซี ก็มีปล่อยๆแต่ว่า ยังไม่มีเห็นน้ำเนาะ เดี๋ยววรดาจะบนไปเก็บของขึ้นโอ้ไม่เห็นไม่มีค่ะ ไปได้อยู่ค่ะไปเขตตลาดไปได้อยู่ เราจะเลี้ยวไปตลาดค่ะ เผื่อกลัวว่าฝนตกน้ำลงมาเดี๋ยวจะไปเก็บของ ขึ้นโต๊ะนิดหน่อยนะคะ เช่นบิ๊กซีค่ะยังไม่มีน้ำขึ้นนะคะ เทศบาลก็ยังโอเคได้อยู่ ไปดูก่อนนะคะว่าตรงนี้ จอดได้ไหม เผื่อว่า